ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสองคุณครูจะสอนอ่าลบในแนวตั้งเลยนะคะ นักเรียนเจอแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยสิบสองนักเรียนตั้งลบแบบนี้ได้เลยค่ะ สี่สิบ ลบ สามสิบ นะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีการคิดของเรานะคะ หลักการทางคณิตศาสตร์ที่เราลืมไม่ได้นะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องตั้งหลักเลขให้ตรงกันนะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วยนะคะ หลักสิบตรงหลักสิบ หลักสิบตรงหลักสิบ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย และที่ลืมไม่ได้เลย เวลานักเรียนหาผลลบนะคะ หลักหน่วยลบหลักหน่วย ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์นะคะ นักเรียนต้องใส่ให้ตรงหลักหน่วยด้วยนะคะ สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็สี่ลบสามค่ะ เอาสามไว้ในใจ นับให้ถึงสี่ค่ะ สามแล้วสี่เหลือหนึ่งนะคะ ใส่หนึ่งให้ตรงหลักสิบนะคะ สำคัญ ดังนั้นสี่สิบลบสามสิบเราจะได้หนึ่งสิบนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบหนึ่งสิบ ง่ายๆเลยแบบนี้นะคะ อ่ะนะคะ ในส่วนของข้อที่เหลือนะคะ นักเรียนก็จะตั้งลบในแนวตั้งเหมือนเดิมเลยนะ ก็จะได้สามสิบแปดลบสิบหกแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตั้งหลักเลขให้ตรงกันนะ นักเรียนสามารถคิดลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ อ่าในส่วนของข้อสุดท้ายก็คือข้อสามในหน้าหนึ่งร้อยสิบสอง นักเรียนก็เขียนแบบเดียวกันได้เลยนะคะ ก็คือ ยี่สิบเก้าลบ ยี่สิบสอง นะคะ ก็จะได้ ลักษณะแบบนี้นักเรียนก็เอาหลักหน่วยลบหลักหน่วยนะคะ การลบจำนวนเนาะ คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะ เอาตัวลบไว้ในใจแล้วนับให้ถึงตัวตัวตั้งนะคะ สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นักเรียนก็จะได้เจ็ดนะคะ อ่ะ ลองลบดูนะคะ ในแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยสิบสองนะคะ สำหรับ นักเรียนในวันนี้นะคะ ภาระงานของนักเรียนในวันนี้ นะคะ แล้วก็เราไปต่อนะคะ เราไปต่อกัน ในหน้า อ่ะ หน้านี้เลยค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ คุณครู ข้ามหน้าหนึ่งร้อยสิบสามไปเลย นักเรียนมาดูในหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่เห็นไหมคะ แต่นี้เราจะจับคู่ยังไม่ได้ เพราะเรายังไม่รู้ผลลัพธ์เลย ว่าผลลัพธ์ของการลบในแต่ละข้อมีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะ วิธีการนักเรียนก็หาผลลบก่อนนะคะ ถ้ามันเขียนลบในแนวนอนแบบนี้นักเรียนมองยากนะ นักเรียนก็เขียนลบในแนวตั้งด้านข้างนะคะ แบบที่คุณครูสอนได้เลยค่ะ อย่างเช่นข้อแรกนะคะ เจ็ดสิบลบสามสิบ อ่ะ เจ็ดสิบลบสามสิบ นักเรียนก็ลบในหลักหน่วย หลักหน่วยลบหลักหน่วย ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดลบสามค่ะ เอาสามไว้ในใจแล้วนับให้ถึงเจ็ดค่ะ สามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ด เหลือสี่นะคะ เราก็ใส่สี่ลงไป เพราะฉะนั้นคู่แรก เจ็ดสิบลบสามสิบ นักเรียนก็โยงมาหา สี่สิบ นะคะ โยงมานี่ได้เลย นะคะ หรือวิธีการนักเรียนอาจจะหาคำตอบด้านซ้ายให้หมดก่อน นะคะ หาคำตอบด้านซ้ายให้หมดก่อน อ่ะ นักเรียนก็เขียนข้อถัดไปคิดด้านข้างได้เลยค่ะ แปดสิบแปดลบ แปดสิบ นะคะ อย่าลืมใส่เลขให้ตรงหลักนะคะ อ่ะ แปดสิบแปดลบแปดสิบ ได้เท่าไหร่คะ แปดลบศูนย์ได้ อืม แปดลบศูนย์ได้แปดนะคะ แล้วก็แปดลบแปดได้ศูนย์นะคะ ศูนย์ข้างหน้า เมื่ออยู่ข้างหน้านะคะ ถ้าไม่มีเลขก่อนเขามา ศูนย์ตัวนี้ก็จะไม่มีค่า แต่ถ้าศูนย์อยู่ข้างหลังมีค่านะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าพยายามพูดว่าศูนย์ไม่มีค่านะคะ อ่ะ ศูนย์จะมีค่าหรือไม่มีค่าอยู่ที่ตำแหน่งที่ศูนย์อยู่นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะอ่านค่าเฉพาะเลขแปดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่มีค่าเป็นแปด ข้อสองนักเรียนก็โยงไปหาแปดแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย นะคะ อ่ะ ภาระงานของนักเรียนนะคะ ในวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยหาผลลบของทุกข้อด้วยตนเอง เป็นการฝึกทักษะการลบนะคะ โดยการย้ำนักเรียนว่าอย่าลืมเขียนหลักเลข ให้ตรงกันนะคะ พอนักเรียนหาผลลบเสร็จแล้ว นักเรียนก็มาดูคำตอบนะคะ ข้อแรกได้สี่สิบ นักเรียนก็โยงมาหาสี่สิบได้เลยค่ะ โยงแบบนี้เลยนะคะ อ่า โยงได้เลยค่ะนะคะ ข้อสองได้แปด นักเรียนก็โยงมาหาแปดได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะ ดังนั้นวันนี้คุณครูฝากภาระงานให้กับนักเรียนนะคะ ฝึกลบจำนวนนะคะ สำคัญเลยอย่าลืมตั้งหลักเลขให้ตรงหลักนะคะ แบบนี้เลยนะ อ่ะ พอลบแล้วใส่ผลลัพธ์ อ่ะ ผลลัพธ์ก็ต้องตรงหลักของเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นภาระงานของนักเรียนในวันนี้ก็จะมีสองหน้าก็คือในหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง และในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ